ยุทธการไม่ใช่กาบเขียว
โลโล
เป็นกาบแดง
โลโล
คู่นี้
โล1 2 3โล
โอ้โหผู้ใหญ่มนุนเช็ดไม้พอลบเลย บอกโหล1 2คู่นี้ชาร์ยุทธการร่องน้ำแดง
แดง
เจอกับเทพนรสิงห์ 88
นรสิงห์ ล่องน้ำน้ำเงิน
เสื้อสวมในที่การอยู่ร่องน้ำแดงผายบทกับเรือร่องน้ำตรงนี้มีคำนะว่าเทพต่อละสิงห์แต่ตรงที่ภายในกระแสหนีใส่เสื้อเหลืองเสื้อร่องน้ำในภายในแสงส้มแบบนี้ร่องน้ำแดงร่องน้ำแดงภายในกระแสกระน้องตามสายตาแต่แล้วสูงน้ำภายในกระแสร่องน้ำน้ำมันภายในกระแสหนีกระแสหนีแต่ภายในกระแสเว้ยยุทธการภายในแสงกี้ยุทธการภายในแสงกี้ยุทธการภายในกระแสแต่หนีแล้วเว้ย
ว้าวยุทธการบอกว่ารู้ตัวมันร้องเรือไม่ยอมไม่ท้องเนี่ยบอกว่าเปิดใบพัดแล้วไม่ใส่เกียร์ยังไม่ดีแค่แล้วเรือยังไม่หลุดทางเรือล่องน้ำแดงเรือดีมีคำว่ายุทธการนาวาเจอกับนรสิงห์บอกว่านรสิงห์เป็นแปดเทพนรสิงห์เป็นแปดบอกว่าไอ้พยัคฆ์ร้ายไม่มียอมตายเบอร์เสาให้ดูเอาดีผายแรงแสงหนีแล้วรอดปลอดภัยจากคนพัฒนาน้ำมากันจุลกายน้ำกระบาเบาอยู่ไม่ได้เพราะนั้นที่บรรยากาศกันบอลไม่ให้มาถ้าไอ้ใส่กันจะมีการอัดกันมาเต็มหน้าวันร่องน้ำแดงยุทธการนาวาเจอกับเทพนรสิงห์บอกว่าเทพนรสิงห์บอกว่านำอยู่แล้วยุทธการนาวาเขาไม่ยังมีรอไม่ท้องแดงไล่บนไล่บีอะไรที่ไล่ตีเบอร์ยุทธการนาวายุทธการนาวาใส่เสื้อแดงบอกว่าไอ้หนุ่มเรือเหลืองเจอแดงบอกไม่เกี่ยวอะไรรับส่งพอเหลืองเจอแดงแดงจะเราบอกว่าเทพมันมีแต่ภายแรงแซงหนี
คู่นี้ดูเรื่องคู่นี้ใครมาเหมือนไม่ได้ดูไม่ได้ดูแล้วก็เหมือนไม่ได้มาจากคนจากไหนจากคนจากอันเอารอสอรอสอยุทธการนาวายุทธการนาวายุทธการนาวาจะไล่บทไล่เบียดไล่เจ็บไล่แตกมาเอาไว้ดู
เอา แล้วดูที่ว่ารถถังรถถังรถตกน้ำแล้วรถถังรถถังรถจะตกน้ำแล้วในเมื่อเทพนรสิงห์88เริ่มจะหนีมาดึงกระบอกเรือเข้า
มาอย่างนี้
50 เมตรสุดท้ายร่องน้ำน้ำเงินผายแรงแซงหนีเลยนะเทพนรสิงห์88ผายแรงแซงหนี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 แต่เคาะป๊อกแล้วก็ยังหนีเข้า
เส้นชัย
รับกรรมการไม่รอช้า ตัดสินเรือที่อยู่ร่องน้ำน้ำเงินครับเทพนรสิงห์88ชนะครับเที่ยวนี้